อ่ะสวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะฮะแล้วสวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook นะฮะแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่เป็นลูกค้านะฮะของ Lampa Performance ด้วยนะฮะแล้วก็ เพื่อนที่มาหน้าร้านแล้วก็มารู้จักผมนะฮะแล้วก็เพื่อนใน Facebook ผมด้วยนะฮะแล้วก็ผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมใหม่ด้วยนะครับอ่ะวันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์ ตัวหนึ่งนะฮะของ Lambretta วี สองร้อย นะครับหรือหรือว่า วี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็ได้นะฮะ ก็คือเป็น Lambretta เนี่ยแหละนะฮะใส่ด้วยกันได้หมดเลยนะฮะเป็น เวลาเราซื้อรถมามันขาดไม่ได้เลยนะฮะเกี่ยวกับเรื่อง ตะแกรงหลังนะฮะเราต้องใส่อยู่แล้วเพื่อให้มัน detail คือบางคนก็ใส่เป็น detail ให้รถมันสวยงามนะฮะแล้วก็ใส่เพื่อเอาไว้บรรทุกเลยนะฮะทีนี้แล้วไอ้ที่ผมจะรีวิวเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ว่าใส่เพื่อความสวยงามอย่างเดียวใช้งานได้จริงด้วยนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมก็ อันนี้กล่องผมเปิดมาแล้วนะผมเช็คสินค้าแล้วล่ะแต่ผมก็จะมา unboxing ให้เพื่อนๆดูเลยว่าแพ็กเกจมันในตัวกล่องมันมีอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวผมจะเล่าที่มาที่ไปด้วยนะฮะให้เพื่อนๆดูด้วยว่า ตัวนี้ทำไมผมถึงนำเข้าเข้ามาขายนะฮะ จะพูดว่านำเข้าแล้วมันก็ไม่เชิงนะฮะ จะนำเข้าเหรอจริงๆแล้วงานตัวนี้ส่งออกนะฮะ งานตัวนี้ถ้าเพื่อนๆไม่ไม่ไม่ลำบากเพื่อนๆเกินไปหรือว่าเพื่อนๆชอบหาของอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆจะรู้จัก ถ้าไม่เชิงลึกเท่าไหร่หรอกนะเพื่อนๆจะรู้จักคำว่า K Factory นะฮะ อันนี้เป็นงานของ K Factory แท้นะฮะ เพื่อนๆดู K Factory นะฮะ นะฮะอ่ะ อ่ะดู โลโก้เขาครับ K Factory นะฮะ โอเค K Factory อยู่ในไทยเนี่ยแหละฮะแต่ผมจะบอกก่อนนะฮะว่าการที่จะออกแบบ ออกแบบตัวเนี้ยผมได้คุยกับทางผู้ทำนะฮะ รถ Lambretta ของเราเนี่ยฮะตากล้องแพนมานิดนึง Lambretta ของเราเนี่ยมันไม่ใช่เป็น Lambretta Vintage หรือคลาสสิกรุ่นเก่านะฮะแต่มันเป็น modern classic นะฮะ เอ่อผมใช้คำว่า modern classic ดีกว่าทางผู้ทำเนี่ยฮะเขาบอกมาว่าถ้าจะไปใส่ตะแกรงแบบรุ่นเก่าๆเลยเนี่ย เอาง่ายๆเลยว่าเพื่อนๆเห็น เห็นรถรุ่นเก่าๆแรมสองแรมสองแรมสามแรมสี่นะฮะมันไม่สวยหรอกผมยอมรับนะว่าว่าตะกงตะแกรงอะไรมันไม่สวยคือมันก็อยู่ในยุคของเขานะฮะแต่เมื่อมันมาอยู่ใน modern classic แล้วเนี่ยฮะ ตะแกรงหลังมันก็ต้องเป็น modern classic ด้วยนะ คือสวยงามในยุค ของเราแล้วก็ยังคงความ modern เอาไว้นั่นเองนะฮะอ่ะเพื่อนๆดูดูดูนะฮะอ่ะดูง่ายๆเลยนะฮะดูเพจเขานะฮะที่ทำนะครับ เป็นเพจอลูมิเนียมนะฮะอืมตัวนี้กัดลายเลเซอร์นะฮะอืมแล้วก็เป็นหมุดทองเหลืองนะฮะ ดูง่ายๆนะฮะ อ่าตัวนี้ก็เป็นเลเซอร์นะครับเหล็กอย่างหนานะฮะเหล็กเหล็กหนานะฮะ
สแตนเลสด้วย
เอ่อ อ๋อไม่ใช่สแตนเลสนะฮะสแตนเลส powder coat นะเนี่ย ดูนะฮะ K Factory นะฮะเออโลโก้ของเขานั่นเองนะฮะแล้วก็ เพื่อนๆดูนะฮะงานตรงนี้หลายๆงานนะฮะผมไม่ไม่ไม่ต้องเอ่ยนะฮะหลายๆงานเพื่อนๆลองไปดูนะฮะ เหล็กลักษณะแบบนี้ถ้าเขาจะทำอย่างนี้เขาไม่พับนะฮะเขาตัดแล้วเขาเชื่อมเขาตัดแล้วเขาเชื่อมแต่งานเนี้ยงาน K Factory เป็นงานเป็นงานพับนะฮะ แล้วเพื่อนๆดูรอยเชื่อมนะยิ่ง powder coat ไปยิ่งไม่เห็นเลยฮะรอยเชื่อมเล็กมากนะฮะ แต่แข็งแรงมากนะครับ อ่า แล้วเพื่อนๆดูรอยต่อนะฮะ รอยต่อลักษณะแบบนี้นะฮะ เห็นไหม ถ้าเป็นแบบงานทั่วๆไปที่เห็นก็จะเป็นเหล็กตอนเดียวกันเลยหรือไม่ก็เชื่อม เชื่อมเอา นะฮะทีนี้เรื่องความคงทนหรือการบรรทุกหนักเนี่ย ผมคงคิดว่ามันอาจจะมีเอฟเฟกต์เวลารถมันสะเทือนหรือว่า อะไรมากมายในระยะยาวๆนะฮะแต่อันนี้เพื่อนๆดูความใส่ใจในการ ใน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 การสร้างงานสร้างของเขานะฮะแล้ว powder coat หนามากหนาจริงๆคือถ้าเพื่อนๆจับ งานงาน powder coat อ่าอะไรที่มันเป็นพรีเมียมนะฮะเพื่อนๆจะรู้สึกพรีเมียมเหมือนผมเลยแล้วก็ powder coat มันไม่ได้เงามากนะเงาจนแบบ เงาจนเวอร์มันไม่ได้เงาเวอร์ขนาดนั้นนะมันก็เป็นดำเงาเหมือน เหมือนของออกมาจากศูนย์นะเหมือนเหมือนขาตั้งรถเราเนี่ยนะมันเหมือนออกมาจากศูนย์เลยไม่ได้เงาจนจนน่าเกลียดเกินไปนะฮะอืมอันนี้ นะครับก็ง่ายๆนะฮะ เอ่อเดี๋ยวราคายังไงเดี๋ยวผมโพสต์บอกแล้วกันนะฮะแล้วก็เอ่อที่อยู่ ที่ขายนะฮะร้านผมขายนะครับใครเป็นใครใครเป็นคนรับออเดอร์ยังไงเดี๋ยวผมจะให้ใน description แล้วกันนะฮะเพื่อนๆก็ดูกันไปเลยกันกันอันนี้เดี๋ยวมันจะเสียเวลามากเดี๋ยวผมติดตั้งให้ดูเลยง่ายมากนะครับแล้วก็ที่จะให้มาด้วยก็จะเป็นน็อตสแตนเลสนะฮะ สามศูนย์สี่นะฮะอย่างดีนะฮะใส่แทนตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูว่าอุปกรณ์ติดตั้งมีอะไรบ้างนะฮะเพื่อนๆก็มีได้เลยนะฮะ เพื่อนๆมีชุดประแจแบบนี้นะฮะ เพื่อนๆไขตัวเดิมออกมันออกนะฮะเนี่ย เพื่อนไขตัวเดิมมันออกเลยนะฮะติดตั้งนะเพื่อนเอาออกเลยนะฮะ อ่านะฮะ อันนี้ไขครั้งแรกนะฮะจริงๆแล้วตัวนี้ผมรองานตัวนี้มา มามาระยะหนึ่งนะฮะแต่ทีนี้ ผมก็จะสั่งมา on shelf เลยไม่ได้สั่งมาให้เพื่อนๆต้องมา pre-order นะฮะผมจะต้องมีของเลยนะฮะ สไตล์ของผมมันต้องมีของเลยแหละไม่ต้องมา pre-order กับผมหรืออะไรอย่างนี้ผมไม่อยากให้รอนะฮะ อันนี้เพื่อนๆก็เอาออกเลยครับน็อตตัวเดิมนะฮะ ติดตั้งง่ายครับง่ายง่ายมากนะฮะ ง่ายจริงๆนะฮะแล้วก็จะมีน็อตเบอร์สิบสองตัวตรงป้ายทะเบียนนะฮะอันนี้ไอ้ไอ้แผ่นเดิมลองอ่าเพื่อนๆเอาไว้นะฮะ เออแล้วก็เดี๋ยวมีน็อตเบอร์สิบด้วยนะฮะแป๊บนึง เพื่อนลองดูครับ แล้วก็น็อตเบอร์สิบเพื่อนก็เอาออกนะฮะ เพราะว่าป้ายทะเบียนมันจะต้องทับที่เพจมันนะฮะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะดูว่าเพื่อนๆซื้อไปแล้วเพื่อนๆติดตั้งง่ายมากนะ มีเบอร์สิบแล้วก็หกเหลี่ยมนะฮะ ง่ายมากนะ แล้วเพื่อนๆซื้อไปคุ้มมากนะ งานตัวนี้ งานตัวนี้ส่ง เอ่อ เดี๋ยวผมบอกก่อนนะฮะ ส่งญี่ปุ่นนะฮะ เออ คือเพื่อนๆก็รู้อยู่ว่า logic ของญี่ปุ่นเขาอะไม่ ไม่ได้รับ รับงานอะไรเข้ามาขายง่ายๆ หรืองานอะไรแบบสุ่มสี่สุ่มห้าไปขายแล้วใช่ว่าจะขายได้นะที่ญี่ปุ่นนะฮะ เพื่อนๆเอา ป้าย ออกก่อนเลยนะฮะ เอ่อ อันนี้ผม ลองไว้ตั้งนานแล้วนะฮะ อันนี้แบบนึงนะฮะ ลองไว้มัน มัน มันสะเทือนมันดังแผดแผดแผดตอน ตอนขับนะฮะ ดูไปพร้อมกันเลยครับ ยาวๆไม่ต้องตัดต่อนะ แต่สักผมกะไว้สักสิบนาทีนะฮะ เพื่อนๆวางเลยนะฮะ เพื่อนๆวางเลยเห็นไหม เพื่อนๆจะได้ดีเทลแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็น็อตสองตัวที่ ผมให้ไปนะฮะ เพื่อนก็ใส่ได้เลยนะฮะ เพื่อนจะไปหาแหวนรอง จะไปอะไรแหวนรองหรืออีกทีนึง อันนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวของเพื่อนนะฮะ จะไปเปลี่ยนน็อตเป็นน็อตอะไรก็ได้นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผม ใส่ จะเป็นเบอร์นี้ครับ อ่ะ เพื่อนๆก็หมุนเข้าไปเลยครับ หมุนเบาๆไปก่อนนะฮะ ของมันตรงรุ่นครับ ยังไงก็ใส่ได้อยู่แล้วนะฮะ อืม นี่นะ เพื่อนๆก็ใส่เข้าไปเลยนะฮะ คือเอาง่ายๆเลยนะฮะ อ่า ผมจะเปิดราคาขายไม่แพงนะฮะ ถ้าเพื่อนๆไปดูยี่ห้ออื่นๆที่ขายกันในไทย เดี๋ยวยังไงผมขาย อ่า สองพัน กว่าๆมีอยู่แล้วนะฮะ เดี๋ยวผมให้ดู อ่ะ ถ้าแผ่นป้ายทะเบียนไหม ถ้าแผ่นป้ายทะเบียนเพื่อนมา เพื่อนๆก็จะใส่อย่างนี้นะฮะ นะ ก็จะสวยงามแล้วก็ ด้วยเพจตัวนี้อยู่ประมาณ สอง มิลนะฮะ สอง มิลกว่า สอง มิลครึ่งหรือ สาม มิลผมไม่ได้วัดนะฮะ ตรงนี้ แต่หนาเหมือนกัน มันก็จะทำให้เพื่อน ทะเบียนเพื่อนนะมันยกด้วยนะฮะ ทะเบียนเพื่อนมันยกด้วย แล้วมันก็ไม่ มันไม่ไปสีกับชุดสีของเพื่อนๆให้เป็นริ้วรอยนะฮะ ตัวนี้นะฮะ อันนี้เพื่อนๆก็ใส่เข้าไปเลยครับ ทะเบียน พอดีผมยังไม่ได้ทะเบียนนะฮะ เพื่อนๆก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมเลยนะฮะ น็อตตัวเดิมนั่นแหละฮะ อืม ใส่เข้าไปเลยนะฮะ ประมาณนั้น นะครับ แล้วก็ทีนี้ก็จุดยึดมันจะมีอยู่สี่จุด เห็นไหมเพื่อนๆ เพื่อนๆบาง บาง บางยี่ห้อจะมีแค่จุดเดียว ถามว่าแข็งแรงไหม เพื่อนๆก็ลองคิดเอาดูเองแล้วกันนะครับ ว่าแข็งแรงไหมนะฮะ แต่อันนี้สี่จุดครับ ยึด ยึดให้เพื่อนนะสี่จุด แข็งแรงบรรทุกหนักได้แน่นอนนะฮะ แต่กล้องก็ แพนให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะ ทรงรถมิติเปลี่ยนฮะ บางคนก็ยอมรับเลยว่าใส่เพื่อความสวยงามนะฮะ บางคนใส่ใช้งานจริงๆนะฮะ เดี๋ยวผม หนึ่ง ไม่ถนัด กิฟล็อกก็ไม่เคยเอาออกมันเลยแบบ นี่นิดนึง เพื่อนๆก็จัดจัดป้ายทะเบียนนิดนึงนะให้มัน ให้มันตรงๆนะฮะ โอเค ก็จะทีนี้จุดยึดอ่ะมันก็จะแข็งแรงขึ้นนะฮะ สี่จุดนะครับยึดสี่จุด อ่า ประมาณนั้นครับผมเพื่อนๆดูได้เลยพิจารณาดูได้ครับว่างานสวยไหม นะฮะ ผมขายอยู่ประมาณ อ่า เท่าไหร่นะตากล้องที่เราเคาะราคา
สองพันหกเก้าสิบ
สองพันหก อ่ะประมาณ สองพันหกร้อยเก้าสิบ คุยดีๆอาจจะฟรีส่งนะฮะเดี๋ยวผมฟรีส่งให้ฮะลองดูนะฮะ เพื่อนลองดูนะความแข็งแรงผมคงไม่ต้องเทสให้เพื่อนดูเพราะผมไม่มีอะไรบรรทุกนะฮะ เดี๋ยวเพื่อนๆลองดู ลองดูส่งได้นะฮะ น็อตที่ให้มาก็ไม่ต้องกลัวสนิมขึ้นนะฮะ
สแตนเลส
ตัดเลทหมดฮะ หรือไม่พอใจเพื่อนๆก็แต่ตรงนี้เพื่อนๆอย่าไปใส่นะพวกไทเทเนียมหรือใส่อะไรอย่างเงี้ยไทเทเนียมมันก็มีความเปราะนะเบาก็จริงนะ ผมแนะนำให้เป็นน็อตสแตนเลสนะฮะในการใส่นะฮะอ่ะเพื่อนๆลองดู ส่งรถเพื่อนแลดูแบบมี กิมมิคขึ้นนะฮะเห็นนะ แลดูมี detail เห็นนะ เอ่อท้ายเพื่อนๆดูแลดูจะยาวขึ้นเห็นนะฮะเห็นนะ ประมาณนั้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆลองดูนะลองพิจารณาดูนะฮะว่างานตัวนี้ถ้าผมขายราคาเนี้ย เอ่อที่กล่าวมาเอ่อเพื่อนๆว่ามันโอเคไหมนะฮะลองดูนะ ดูได้นะฮะเห็นนะสวยนะ สวยนะ อ่ะโอเค ถ้างั้นแล้วถ้าเพื่อนๆสนใจนะฮะยังไงแล้วก็ติดต่ออ่าทาง ทางกลุ่มนะฮะร้านร้านขายนะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ description เอาไว้นะฮะแล้วก็ สนใจยังไงก็ว่ามาแต่ตอนนี้ของกำลังเข้ามาหาผมนะฮะอืมก็ ก็ยังไงก็อาจจะรอหน่อยนะฮะไม่ไม่นานไม่นานเกินรอของดีๆรอหน่อยก็ได้นะฮะงานตัวอย่างนี้ผมรอเป็นเดือนผมบอกนะผมรอเป็นเดือนนะฮะแต่ผมก็ต้องเอามาใช้ให้เพื่อนๆได้ได้เห็นภาพก่อนนะฮะไม่ใช่ว่าผมเอาภาพเอ่อเอาเอามาโพสต์ขายเลยผมก็บอกไม่ได้นะฮะว่ามันดีไม่ดีนะฮะแต่นี้ผมมั่นใจนะในส่วนใหญ่ผมจะใช้ใช้ของดีๆทั้งนั้นนะฮะในการใช้รถนะฮะ อ่ะโอเคถ้างั้นแล้วขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณมากนะที่เป็นลูกค้ากันเสมอมานะฮะแล้วก็ขอบคุณนะเพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่นะฮะเอ่อแล้วก็ขอบคุณผู้ผลิตด้วยนะฮะอืมที่ผลิต ผลงานดีๆนะครับเอ่อมาใช้กับรถดีๆครับลดราคา ลดราคาก็ไม่ได้ใช่ถูกๆนะฮะเอ่อแล้วก็ ต้องใช้คู่กับของดีๆมีคุณภาพนะฮะอย่าง K Factory นะฮะอ่าโอเคฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ